สวัสดีครับนายเอกครับ มาลพบุรีวันนี้นะครับ มาเปลี่ยนฝาท้ายไฟฟ้าชุดใหม่ให้รถพี่กระจรนะครับ อันนี้ก็เคยติดตอนป้ายแดงไปแล้วนะ เป็นกล่องทองก็เจอปัญหาเดียวกัน แต่ก็ใช้มานานนับสี่ปีกว่า ก็เจอปัญหาโช้คสะดุดนะครับ เปิดไม่เต็มเปิดค้าง ก็เปลี่ยนใหม่เป็นชุดของ Doctor Door นะครับ เปลี่ยนทั้งหมดเลยทั้งสายไฟ ตัวกล่อง control ตัวกรหลังตัวสวิตช์ทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะครับ ตัวโช้คด้วย ก็ลากสายติดตั้งกันใหม่เลยนะฮะอ่ะเปิดปิดได้สี่รูปแบบครับ กดปิดนะครับ ก็กด unlock ค้างไว้ ปิดนุ่มปิดเงียบนะครับ แบบ soft close จะปิดไม่กระแทกเหมือนกับตัวกล่องทอง กดเปิดก็กด unlock เช่นกัน ค้างไว้สามวินะครับ อ่าตัวโช้คจะมีเสียงกิ๊บกับกิ๊บกับไม่เป็นไรนะครับ ตัวโช้คมันให้ตัวได้มีชุดสปริงอยู่ข้างใน มันก็จะมีเสียงโลหะกระแทกนิดหน่อยไม่มีปัญหาครับ กดปิด นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเปลี่ยนสวิตช์ใหม่เบ้าใหม่ก้อนใหม่เปลี่ยนทั้งหมดนะครับ กดปิดได้ตามเดิม กดเปิด บีบเปิด ก่อนหน้านี้นะครับชุดเก่าเราก็ใส่เซ็นเซอร์เท้าไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ใช้กับร่วมงานใช้งานกับเซ็นเซอร์เท้าตัวเก่าได้เลย เตะเปิดเตะปิดได้ตามปกติครับ นะปิดแบบ soft close เลย กึบกึบ ไม่กระแทกนะครับ เตะเปิดได้มีระบบกันหนีบกันกระแทกนะครับ เหมือนเดิม ส่วนสวิตช์ด้านหน้าก็เป็นตำแหน่งเดิมครับนี่เป็นสวิตช์สีส้ม เอ่อสวิตช์ถูกออกแบบเพื่อความปลอดภัยนะครับ คุณจะต้องกดค้าง เพราะฉะนั้นเวลาเรากดเนี่ย เราพลาดไปกดปุ่มผิดปุ่มเนี่ยนะครับ มันไม่ทำงาน นะครับ กดเนี่ยไม่ได้ทำงานนะครับ คุณต้องกดค้างจะมีเสียงปิ๊ดๆประมาณสองวิ ประตูจะทำงานนะครับ ดีไซน์ออกมาได้ปลอดภัยมาก แบบนี้ นะปิดนุ่มปิดเงียบนะครับ กดเปิดก็เช่นกันกด unlock ค้างไว้ ถ้าขับรถไปนะครับ รถสตาร์ทอยู่รถล็อกอ่าขับรถไปแล้วจะเปิดฝาท้ายคุณจะต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ P แล้วก็ปลดล็อกที่แผงประตูด้วยนะครับ ก็ทำการปลดล็อกที่ตัว Master Central Lock ก่อนนะครับ ก็จะใช้งานได้ แล้วก็เสริมเพิ่มนะครับ เปลี่ยนชุดไฟเพดานภายในรถนะครับ ทุกจุด เป็นแบบหลอด แอล อี ดี สีขาวนะครับ เพิ่มความสว่างในการมองเห็นภายในรถได้ดีขึ้นนี่เป็นไงครับ สีขาว แล้วก็ที่แผงประตูด้วยนะครับทั้งสี่บานเนี่ยมันทำให้เราส่องพื้นมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เวลา เปิดช่วงกลางคืนเห็นไหมฮะ สีขาวนะครับแบบนี้ ตรงกลางก็เช่นกันนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย ประตูทั้งสี่บาน ตัวชุดด้านหลังไฟท้ายเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นแบบ แอล อี ดี แผง สามสิบหก เมตรนะครับ สามสิบหก ดวงเพราะฉะนั้น เวลาเราเอาของพี่พี่กจรเนี่ยทำร้านอาหารนะครับ เวลาไปจ่ายตลาดเวลาเอาของขึ้นเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเช็คของได้ง่ายนะครับ ว่าเราหยิบซื้อของมาครบไหมอะไรไหมนะครับ แบบนี้ เห็นมองเห็นได้ชัดเจนนะครับกลางคืน รวมทั้ง ตัวไฟสองป้ายทะเบียนนะครับ เราก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ เป็นสีขาวเช่นกันอ่ะพี่พี่เปิดไฟหรี่ผมนะครับ ของเดิมเป็นหลอดไส้ ที สิบ นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี ที สิบ เปิดเปิดอีกทีพี่ อ่า นี่นะครับ เป็นไฟขาว โอ้โห เป็นไง สว่างชัดๆนะครับ แบบนี้คุณตำรวจชอบเลย ไม่เรียกนะครับ แต่ชอบแบบว่า เฮ้ย เห็นป้ายชัดดีนะครับ เห็นไฟชัดดีอย่างเงี้ย เอ้ย โดนตำรวจเรียกแน่นอน อ่า ประตูด้านข้างซ้ายนะครับ เราก็เปลี่ยนใหม่แบบนี้นะครับ เนี่ย ดูสบายตาดูอะไรมากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณพี่กระจรครับ คันนี้เราดูแลมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ทั้ง ตัว โช้คฝาท้ายไฟฟ้า จอ Android กล้องบันทึกนะครับ วันนี้ก็ต้องมามาเปลี่ยน ชุดใหม่ให้อีกชุดหนึ่งของ Dr.Door ใช้งานดีกว่าทนกว่าแข็งแรงกว่านะครับ ในราคาเพียงรวมเท้าเตะเนี่ย ถ้ารวมเท้าเตะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ เมื่อก่อนติดกัน โอ้โห สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ตอนนี้เหลือถูก เหลือราคาลงมาถูกมากนะครับ แล้ว Dr.Door มีความแข็งแรงมากกว่านะครับ ขอบคุณพี่กระจรครับ สนใจติดต่อน้าเอกครับ ที่เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ นี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories นะครับ ร้านร้านน้าเอกอยู่กรุงเทพทวีวัฒนานะครับ แต่ว่าคันนี้เราต้องดูแลนะครับ เราดูแลมาให้ตั้งแต่ป้ายแดงก็ต้องกลับมาดูแลกันต่อที่ลพบุรีนะครับ อ่าเพราะจะให้พี่เขาไปเขาไปไม่ถูกครับ <laughs> นี่ขอบคุณพี่จอนครับ สวัสดีครับ นี่เจ้าของรถนะครับ ขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับ